โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม Jin HoNo วันนี้หยิบ monster 4 ดาวมารีวิวบ้างดีกว่าครับทุกคนพอดีว่า 5 ดาวรีวิวไปเยอะแล้วแทบจะหมดคลังแล้ววันนี้ก็เลยนำเสนอ 4 ดาวบ้างนะครับผมวันนี้จะเป็นน้อง sniper ธาตุน้ำนะทุกคนตัวนี้ดีมากๆสำหรับ guild war นะผมเป็นตัว damage ที่จบได้ในนัดเดียวนะผมเป็นตัว damage ที่รุนแรงมากๆด้วยอีกหนึ่งตัวนะครับจะเป็นยังไงก่อนเข้าไปชมคลิปนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์นะทุกคนถ้ากดไลค์เยอะๆคลิปของผมจะขึ้นไปหน้า feed YouTube ก็ฝากกันด้วยนะครับผมโอเคครับผมเข้าสู่ข้อมูลกันเลยดีกว่าน้อง sniper ธาตุไฟเป็นสายโจมตีนะผม HP อยู่ที่ 9,390 ค่อนข้างจะอยู่ต่ำนะแต่ว่าก็แทบจะไม่ค่อยได้สนใจเรื่อง HP เท่าไหร่หรอกต่ำไม่เป็นไรไม่สำคัญนะผมส่วน Attack อยู่ที่ 780ค่อนข้างจะไปสูงแต่ไม่ได้สูงปี๊ดนะทุกคนคือ ถ้าสายโจมตีอ่ะถ้าสูงจริงๆอ่ะก็คือ800นะผมแต่นี่แค่780นะครับทุกคนตัวนี้ก็ถือว่า damage ต่ำลงมาหน่อยสำหรับพวกสายโจมตีนะครับผมส่วนต่อมาเป็น Defense อยู่ที่571ค่อนข้างจะอยู่กลางๆนะครับผมส่วน speed อยู่ที่97ค่อนข้างจะต่ำนะครับตัวนี้ stat โดยรวมแล้วถ้ารวมในเรื่องของ4ดาวอ่ะ stat โดยรวมคือโอเคนะแต่ว่าถ้ารวม5ดาวลงไปด้วยอ่ะ stat ของเขาจะน้อยลงมานิดนึงนะผมเพราะว่ามอนเขาเป็นมอน4ดาวนะทุกคน ส่วนเรื่องของ rune นะผมเซต rune ที่ผมแนะนำเลยก็จะเป็น crit dam กับดาบก็ได้นะผมหรือ crit dam กับ broken ก็ได้แล้วแต่ rune ที่ทุกคนทำไหวนะครับส่วนต่อมาก็จะเป็นเรื่องของพิฆาตดาบหรือว่าพิฆาต broken ก็ได้แล้วแต่นะผม damage ล้วนๆเลยทำให้ damage แรงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผม ส่วนเรื่องช่อง rune นะผมช่อง2เป็น Attack ไปเลยนะทุกคนแล้วก็เรื่องของ crit rate นำมี speed ติดมาหน่อยก็ได้มี crit dam นะผมที่สำคัญคือ crit rate crit dam นะครับส่วนช่อง4นะผมช่อง4เป็น crit dam นะผมมี crit rate นำก็ได้แล้วก็มีเรื่องของ Attack ตามนะผมแล้วก็ speed ติดมานิดหน่อยแล้วแต่เลยที่สำคัญก็คือ เรื่องของ Attack นะครับผม ส่วนต่อมาช่อง6นะครับผมช่อง6เหมือนกันเลย crit rate นำแล้วก็มี crit dam ติดตามมานะผมแล้วก็อีก2 op แล้วแต่เราเลยนะผมมีเลือดติดมาก็ได้มี speed ติดมาก็ได้แล้วแต่นะครับส่วนช่อง1 3 5ก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะผม crit rate นำ crit dam ตามมี Attack มี HP แล้วแต่นะผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนส่วนใหญ่อะ op ที่สำคัญของ snipe ธาตุน้ำเลยก็น่าจะเป็น cri rate cri dam นะผมแล้วก็ Attack นะ ดันไปให้สูงที่สุดเท่าที่จะดันได้นะครับผม ส่วนต่อมาเรื่องของ Op Artifact กันบ้างนะผม Op Artifact นะผมทางขวามือก่อนเลยนะทุกคนทางขวามือที่ผมแนะนำเลยก็น่าจะเป็น skill 3 cri dam สูงๆไปเลยนะผมยัดได้ยัด แล้วก็มีเรื่องของเอฟเฟกเพิ่ม Attack ขึ้นมาด้วยนะครับผมตัวนี้จะทำให้ damage ของ snipe แรงขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไปกับพวกที่ buff ดาบหรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมก็ มีเรื่องของเอฟเฟก Attack เข้ามาเสริมด้วยก็จะโอเคมากๆนะ ส่วนทางซ้ายมือนะทุกคนทางซ้ายมือแล้วแต่เราเลยนะทุกคนก็มีเรื่องของเพิ่ม damage จาก เอฟเฟกก็ได้นะครับผมแล้วก็ damage ใส่ธาตุน้ำหรือ damage ใส่ธาตุไฟแรงขึ้นก็ได้นะครับผมแล้วแต่เราเลย แต่ว่าช่องนี้ของผมคิดว่าผมเอาไปยิงแพนด้าน้ำผมก็เลยยัดเรื่องของ damage บวกธาตุน้ำเข้าไปด้วยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคน ส่วนเรื่องของบวกหลังกันบ้างนะผม HP แล้วแต่เราเลยทำได้เท่าที่ทำได้นะผม 5,000 บ้าง 3,000 บ้างแล้วแต่นะครับผม ส่วน Attack เอาแรงที่สุดเท่าที่จะแรงได้จริงๆ 1,700 up บวกๆก็โอเคแล้วนะทุกคน ก็ไปเน้นพวก cri rate กับ cri dam นะผม cri rate cri dam เอาให้เต็มเลย เอาให้แบบ cri rate 100 cri dam 200 บวกๆก็โอเคนะครับผมส่วน speed แล้วแต่เลยครับผมทำได้เท่าไหร่แทบจะไม่ได้สนใจเรื่องไอ้ speed สักเท่าไหร่นะผมส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของ Attack เรื่องของ cri rate แล้วก็ cri dam นะครับทุกคนบวกหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมพาไปดู skill กันดีกว่าว่า skill ของน้องเขาทำอะไรได้บ้างนะครับไปดูกัน โอเคครับผมเข้าสู่หน้า skill นะทุกคน skill แรกทำการโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวนะครับผมมีโอกาสสร้างความเสียหายโดยที่ไม่สนใจเอฟเฟกต์ใดๆบนหัวนะครับผมถ้ามีเรื่องของเกราะหรือเรื่องของ buff อมตะอยู่บนหัว เราก็สามารถยิงทะลุเข้าไปได้เลยนะครับทุกคน อันนี้คือข้อดีของ skill 1ของพวก snipe นะ พวก snipe ทั้งหลายอ่ะจะยิงทะลุเกราะทุกอย่างเลยนะครับผม เป็น skill ที่ดีมากๆ แล้วก็ damage แรงด้วยนะครับผมสำหรับ skill แรก skill 2นะผมทำการโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวเหมือนกันมีโอกาส 70% ถอน buff เอฟเฟกต์เสริม ทั้งหมดออกนะผมปริมาณความเสียหายเท่ากับจำนวน buff เอฟเฟกต์ที่ถูกถอนออกไปด้วยนะครับผมอันนี้คือดีมากสำหรับตัวนี้นะทุกคนถ้าสมมุติว่ามีตัวหนึ่งแท้งอยู่ในปาร์ตี้นะผมเล่นใน guild war tank อยู่ในปาร์ตี้อย่างเงี้ยไอ้ skill 2อ่ะเราก็สามารถที่จะปลดล็อกให้สำหรับ ตัวแท้งของเราไปโจมตีต่อได้อะไรเงี้ย คือมันดีมากๆนะผม คือปลดล็อกได้แล้วก็ ทำการให้ตัวแท้งของเราทำ CC หรือว่า damage ต่อได้เลยนะครับผม แล้วก็ความแรงก็ขึ้นอยู่กับ buff effect ที่อยู่บนหัวด้วยที่ถูกถอนไปอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนต่อมา skill 3นะผม skill นี้เป็น skill signature เลยนะผม เป็นการโจมตีศัตรูตัวเดียวนะผมเป็นการเล็งหัวแล้วก็ยิงไปโดยที่ไม่สนไปพลังป้องกันของศัตรูเลยนะครับ skill นี้เป็น skill ที่ผมไว้เก็บแพนด้าหรือว่าเก็บตัวตัวหนึ่งไว้ได้เลยนะผม คือ buff โยนเสร็จปุ๊บก็ยิงเอาให้เก็บได้ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็มีแท้งอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็ค่อยๆเก็บไปทีละตัวนะครับ skill นี้คือดีมากๆเดี๋ยวผมพาไปดูใน guild war ดีกว่าถ้ามีทีมให้ผมลงนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับทุกคนไปดูกันโอเคครับผมทีมประมาณนี้แล้วกันปกติทีมที่ผมบุกจริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องของ แพนด้า1ตัวมองน้ำแล้วก็ฟีนิกไฟนะผมไม่ก็เป็นพาลาดินแสง มองน้ำฟีนิกไฟที่ผมเข้าบ่อยๆสำหรับทีมนี้นะผมแล้วก็ใช้ snipe ธาตุน้ำแต่ว่าผมไม่มีเรื่องของมองน้ำหรือว่าฟีนิกไฟนะผมก็เลยเอาทีมแบบนี้มาจำลองให้ดูแล้วกันนะครับผมว่าเวลายิงยิงยังไงเวลานู่นนี่นั่นทำ damage ทำยังไงนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนก็จะเป็นอดูบิสธาตุไฟแท้งไว้แล้วก็มีการูด้า โยนให้กับ snipe แล้วก็ยิงทำ damage นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยไปลุย ถ้าเจอทีมแพนด้าหรือเจอทีมอะไรอย่างเงี้ยให้กด buff แล้วก็ยิงแพนด้าไปเลยนะครับผมถ้า damage เราถึงเราก็สามารถเก็บแพนด้าทิ้งได้นะแต่ถ้า damage เราไม่ถึงเราก็มีโอกาสที่แบบว่าจะตุยได้เหมือนกันนะทุกคนเพราะฉะนั้นเชื่อมั่นใน damage ตัวเองไว้ด้วยนะผมว่า damage เราพอหรือเปล่านะทุกคนแล้วก็ skill 3ของเขายิงแรงมากนะครับผมมาดู ปุ๊บยิง เปี้ยงนะผม 63,000 นะทุกคน 63,000 อ่ะแล้วก็ปล่อยให้ตัวอื่นแท้งไปนะครับผม ก็มีเรื่องของเกาะของอาดูบิชด้วยนะผมทำให้ มันสามารถที่แบบว่ายืนแท้งได้อะไรประมาณนั้นนะครับผม ก็ถ้าเจอกับพวก แพนด้าน้ำหรือมองน้ำหรือ ฟินิกอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่แบบว่าใช้อารูบิสแท้งไว้เต็มแบบ 100% เลยนะผม ส่วนตัวอื่นก็ ค่อยๆทำ damage ไปเรื่อยๆอาดูบิสก็ค่อยๆทำ damage แล้วก็ ดูดเลือดไปเรื่อยๆนะผมโดยใช้ skill 2อะไรประมาณนั้นนะครับทุกคน ก็ cooldown ของ skill 3 snipe ก็เร็วอยู่นะ ไม่ใช่ช้านะผมเห็นไหมยิงไปเสร็จปุ๊บโยน เฮ้ยโดนขัดถ้าไม่โดนขัดนะผมว่าตายละ ตุยละเรียบร้อย แต่แบบนี้ก็ยังมีโอกาสนะผม ที่ค่อยๆทำ damage ไปเรื่อยๆ นะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ แต่จริงๆไม่มี damage ก็สามารถยิงได้นะสามารถตุยได้เหมือนกันนะเนี่ย ยิง ปึ้งเห็นไหม40,000 กว่ามันไม่ได้เบานะทุกคนมันแรงมากนะครับผม เราเชื่อมั่นใน damage ของตัวเองก็พอมีการูด้าไว้ heal มีการูด้าไว้โยนมี buff ดาบอย่างเงี้ย มีตัวแท้งตัวหนึ่ง บ้านนี้ก็สามารถเข้าได้เกือบหลายบ้านอยู่นะ แต่จะพูดว่าเข้าได้ทุกบ้านก็ไม่ใช่นะครับผม นี่เห็นไหมโยน buff ไปไปมาๆนะครับผม แล้วก็รอ damage ขอแบบปิดแบบสวยๆแล้วกัน ยิงไป X ไม่ X เรียบร้อย จบแบบสวยๆเปี้ยงครับผม 62,000 ก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับ sniper ธาตุน้ำนะครับผมโอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ sniper ธาตุน้ำที่ผมเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนาะตัวนี้เป็นตัวที่เก็บเดี่ยวได้ดีมากๆนะครับผมสามารถเอาไปลง Guild War Siege War ได้เลยนะทุกคนตัวนี้ผมแนะนำ Guild War Siege War แหละถ้าเป็นเรื่องของ Arena หรือ RTA มันจะใช้ยากหน่อยนึงเพราะว่ามันต้องดันเรื่องของ speed ขึ้นมาสูงหน่อยแต่ว่าใครที่อยากเล่น Guild War Siege War ก็เอาไปปั้นได้ครับผมตัวนี้ดีมากๆผมใช้บ่อยสุดๆเลยนะผมสำหรับ sniper ธาตุน้ำก็เพื่อนๆที่มีไว้ในคลังก็เอาออกมาใช้กันนะครับผมดีดีจริงๆเป็นตัว damage ที่แรงมากนะครับ โอเคครับผมใครชื่นชอบในคลิปวิดีโออย่างนี้ก็อย่าลืมนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สำหรับผมด้วยและกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าที่สำคัญอย่าลืมไลค์นะครับผมมันจะได้ขึ้น feed YouTube นะครับคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ผีรอบเตียงครับทุกคนบ๊ายบาย
声はかすんだ浅い指輪の味をちょ。